ยิ่งใหญ่ใหม่ดังครับ Marketplace Theprak ครับ ร้านดังมากร้านนี้เมื่อก่อนอยู่แถวร้านผมนะซังไห่เทพชวนชง ขีด29ขีด55โหถูกจัดเกี๊ยวปลาสุราษฎร์โคตรชอบกินเลย ร้านดังสุราษฎร์มา
กินบ่อยไหมตอนนี้
ไม่เคยกินเลย <laughs> ให้กินทั้งหมดก็คือน่าจะท้องแตกตายนะเห็นครับคุณพี่หมาไหม
อุ้ยไม่กินไม่กิน
นี่เอาหน่อยนิดนึง ไม่อยากพูดเยอะอยากลองชิมมาโดนครับผม แต่ข้าวกูขี้เมา Theprak ครับ สวัสดีครับ COOKKIMAO วันนี้พามาเดิน community mall ยิ่งใหญ่ใหม่ดังครับ Marketplace Theprak ครับบอกเลยว่าอยู่แถววัชรพลนะ ตอนนี้นะครับฮิตสุดๆ คนโคตรเยอะ ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เต็มไปด้วยร้านอาหารดีๆ pop-up store ดีเต็มไปหมดครับ รวมถึงร้านไก่ทอด COOKKIMAO เลยครับ พาไปดูครับมีอะไรบ้างไป ครับคือตอนนี้มันยิ่งใหญ่มากนะเราจะเดินถนนเมนก่อนถนนเมนก็คือจะเป็นเส้นที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นหลักนะเขาเรียกว่าเส้นนี้เรียกเส้นเยาวราชดูดิเขาตกแต่งสไตล์เยาวราชนะมาดูมีอะไรบ้างครับนี่เลย ร้านดังมากร้านนี้เมื่อก่อนอยู่แถวร้านผมนะซังไห่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอดหนึ่งข้าวมันไก่ต้มหนึ่งครับสั่งไว้เดี๋ยวมาเอานะ
เออ
ร้านนี้ตำนานจริงเมื่อก่อนอยู่แถวเมงจ่ายผมก็ชอบเลยข้าวเขาจะสีดำน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มสีดำๆนะเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยอย่างเด็ด อันนี้ผมได้ยินข่าวมาว่าเขาเป็นญาติกับบัดดี้ใช่ไหมครับใช่ป่ะครับ เห็นป่ะคุณรู้จักบัดดี้กะเพราป่ะเขาเป็นญาติกัน
อ๋อ BKK
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยดูครับร้านดังๆเต็มเลยผมว่าเมนนี้ร้านดังสุดนะมีปังหยาอาลีดูครับร้านเต้าหู้ทอดสวัสดีก็มีครับ เซ็งยิมีโอ้โหนี่รวมของหวานเลยเนี่ย มิชลินก็มาราดหน้ามิชลินก็มานะครับ อากาศร้อนๆไหมกินน้ำไหม
กินกินกิน
นี่เทพชวนชง Slurpee องุ่นเกียวโออะเกียวโออะไรนะเขาเรียกอะไรนะเกียวโฮ
เคียวโฮ
เอาไหม
ลองดูลองดู
มี Slurpee อะไรบ้างครับ เป็นสับปะรดเหรอเอา Slurpee สับปะรดหนึ่งครับคุณเอาน้ำอะไรอันนี้คือรวมน้ำทุกอย่างที่มีเลยมีเก๊กฮวยอัญชันมีโค้กมีอะไรเต็ม
สับปะรด
อะไรนะ
สับปะรด
สับปะรดเหรอสับปะรดหนึ่งเอาอะไร
เป็นไง
สับปะรด เปรี้ยวปิดสดชื่นวันนี้อากาศโคตรเย็นเลยคือของเขาก็จะให้ความสำคัญกับคนที่นั่งกินมากนะแอร์เต็มหมดนะแอร์ตู้เต็มเลย เฮ้ยร้านดัง ใครครับนี่เจ๊มาเองเฮ้ยผมอยากมี stand อย่างนี้อยู่หน้าร้านผมบ้างว่ะ
ทำดิ
เดี๋ยวไปทำนะ โอ้โหร้านเจ๊จงโคตรยิ่งใหญ่
สั่งได้นะคะ ดูก่อนได้จ้ะสวัสดีค่ะ
มีไม้ด้วยว่ะดีนะ
เรียกลูกค้าไง
ถ้าเกิดร้านเรามีก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
ผมนี่มาล่อร้านเขาล้วนๆเลยนะสั่งครับสั่งครับ เอาแบบคลาสสิก2 ขีด
หมูทอด2 ขีด
แล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลา2 ขีดโอ้โหก็คือเขามีหมูทอดเยอะมากแล้วก็น้ำพริกเยอะมากนะ คือใครอยู่แถวนี้มาฝากของซื้อกลับบ้านได้สบายนะ
อืม
ซื้อกลับบ้านแบบติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะที่สำคัญคือเลยว่าขายอย่างนี้ร้านกู ไปไม่ถูกเลยนะ ขีด30ขีด29ขีด55โหถูกจัดโอ้นี่คือเลือกซื้อไม่ถูกนะนี่นานเยาวราชนี่เป็นร้านสไตล์ไส้อั่วร้านนาก็มีซอยนี้แค่ซอยเดียวยังเยอะขนาดนี้นะเมื่อกี้แอบเห็นซอยข้างๆอยากกินมากเกี๊ยวปลาสุราษฎร์โคตรชอบกินเลยร้านดังสุราษฎร์มาไปดูกันฮะ
เลิกร้านปะเนี่ย
ไม่ใช่ของอร่อยเกี๊ยวปลาของแท้เลยเนี้ยเอาเกี๊ยวปลาลวกจิ้มครับนี่หนึ่งครับ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
กลับบ้านนะครับผม
หรือว่ารับกลับดีคะรับกลับนะคะ
รับกลับครับวันนี้มาจากสุราษฎร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะของเราที่มาจากสุราษฎร์เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ร้านดังนะร้านดัง
100 บาท
ได้ครับ
กินบ่อยไหมตอนนี้
ไม่เคยกินเลย แต่อยากกินเกี๊ยวปลา
สแกนด้านนี้ได้เลยค่ะเป็นเกี๊ยวปลาลวกจิ้มรับกลับนะคะ
โอ้โห นี่คือร้านตำนานเหมือนกันนะมิชลินเหมือนกันนะที่เดียไทยเนี่ยก็มาด้วยนะครับผมนี่ข้าวหน้าเนื้อมี
1
ไปครับ
ไปที่
อันนี้ก็ไก่ทอดที่มีอยู่ตามห้างเกือบทุกห้างนะ ก็มาด้วยนะครับนี่ของแท้ผมอะไปเปิดตามเซ็นทรัลใช่ป่ะเจอเขาทุกร้านตอนแรกผมว่าใครวะ สรุปรู้จักกันนะเขาเปิดผัดไทย14 สาขาอยู่กับเซ็นทรัลเกือบทุกสาขานี่ผัดไทยรสชาชาคืออะไรวะ
เนี่ย
ใส่ชูรสจนลิ้นอยาก
ชาเขียว
หาผัดไทยซะหน่อยมีอะไรแปลกๆมาดูดิผัดไทยชีส ผัดไทยกุ้งบรั่นดีผัดไทยไก่ย่างผัดไทยแถวบ้าน เอาอะไรดีวะหมูย่างหรือไก่ย่างหรือว่า
นี่ไงรสชาเลย
เอาแบบโอจีเหรอ
ผัดไทยเส้นจันทร์รสชาเนี่ย
อ่ะเรารสชาติหนึ่ง มาครับแล้วก็ที่นี่ก็มีด้วยครับไก่ทอดCOOKKIMAOครับผม ใหญ่โตแล้วอยู่กลางตลาดเลยครับกินไหม
ไปไป
test หน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างครับช่วงนี้นะครับเฮ้ยไม่ต้อง tie-in เยอะไหม อันนี้สาขานี้เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับไปครับชิมไหมไปชิมของเราไหม
ไปไปไป
มาครับอันนี้แค่แบบเบื้องต้นนะให้กินทั้งหมดก็คือน่าจะท้องแตกตายนะคนเยอะมากเลยนะเพื่อนๆถ้าเกิดมาก็คือที่จอดรถเพียงพอไหม
เยอะ
พอได้นะนี่หมูทอดเจ๊จง ที่30 บาทนะเพื่อนๆ คือถูกจัดๆดูครับ ไปนะ เค็มหวานๆผมเคยกินนะที่เด็ดก็คือน้ำจิ้มเมื่อกี้ไม่ได้สั่งน้ำจิ้มมา ไม่เป็นไร หมูทอดเขาเนี่ย3 ชั้นทอดน้ำปลา ขีดละ55 บาทกะว่าเจ๊จงครับกะไม่ให้คนอื่นขายเลยใช่ไหมครับเนี่ยเขาขายถูกมากนะ ทอดดีด้วยผัดไทยรสชานี่60 บาทถูกปะคือเนี่ยอาหารราคาแบบจับต้องได้หมดนะ เพื่อนๆที่อยู่แถวนี้ผมว่าฝากของได้เลยใครที่อยู่บ้านแถววัชรพลรามอินทรานะไม่ไกลนะลงทางด่วนวัชรพลแป๊บเดียวอะ60 บาทเนี่ย รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงมีได้14 สาขานะไม่ธรรมดานี่กินคู่หมูทอดไปเลยครับ คนน่ากิน รสชาตินะเข้มข้นมากเค็มหวานมาพร้อมกันอร่อย
ชาไหม
ฮะ
ชาไหม
ชูรสอย่างน้อยนิดนึงอ่ะเฮ้ยคุณเล่นนะครับนี่เกี๊ยวปลา
ส่วนตัวนะอันนี้ น้ำเปล่า
น่ารักน่ารักวะ
ส่วนตัวนะ
น่ารักนะมาจากสุราษฎร์เลยนะ มีผลนะครับผมคนหน้าร้านมีผลนะครับ <laughs> นี่100คุณว่าเยอะป่ะ
เยอะ
เพราะมี10 กว่าตัว ดูครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนุ่มหอมอร่อยตอนนี้เราแค่แบบยังไม่ไปหลายโซนนะเพราะว่ามันใหญ่มากเดินไม่ไหวนะแค่นี้ก็อิ่มแล้วอะ ช่วงนี้กระแสข้าวมันไก่มาแรงนะซั่งไห่เนี่ย เมื่อก่อนเปิดอยู่เหม่งจ๋ายแต่ปิดไปแล้วเมื่อก่อนผมชอบกินมากเลยราคาเขายังไม่แรงนะเนี่ยอย่างเงี้ย เต็มเต็มนี้70 บาทผมชอบน้ำจิ้มสีดำเขามากเลยไม่รู้เขาเป็นน้ำจิ้มอะไรนะมันเหมือนน้ำจิ้มแบบคุณเคยกินมาซั่งไห่
เหมือนไต้หวันเคยกิน feel ไต้หวันหน่อยอะ
น้ำมันงาซีอิ๊วน้ำตาลแต่ว่ามีเผ็ดอร่อยอ่ะคือผมชอบรสชาตินี้มากแล้วก็ไม่ได้หากินง่ายนะซั่งไห่เนี่ยคือเขาปิดไปเยอะอะเนาะเริ่มไม่ดีนะแต่ของอร่อยจริง ผมเสียดายตลอดที่ปิด นี่ ไปครับ แน่นๆ อร่อยจริงยอมรับมาดูไก่ทอดเขาข้าวนุ่ม รสชาติเค็มหวานเปรี้ยวเผ็ด ไก่ทอดครับ ร้านดังอีกมากมายวันนี้กินให้หมดคงเป็นไปไม่ได้กินไก่ทอดCOOKKIMAOไหม
คุณไม่กินไม่กิน
นี่เอาหน่อยนิดนึง
คำหนึ่งนะคำหนึ่ง
QC ว่าจะเหมือนเดิมไหมนะครับนี่ครับเมื่อกี้ระหว่างรอไก่นะก็ทีนะครับคิวเยอะนิดนึงนะทอดใหม่สดทุกออเดอร์ต้องขออนุญาตลูกค้ารอนานนิดนึงนะครับ tie-in นี่ครับราดหน้ายอดผักอยู่ติดกับร้านผมเลยมิชลิน 3-4 ดาวเฮ้ยมิชลินกี่มิชลิน2 ปีซ้อนนะดูดิ น่าสนใจไหม
น้ำดีนะ
แล้วเรากำลังจะ develop ร้านราดหน้าอยู่พอดีนะเดี๋ยวขอชิมรสชาติมิชลินอยู่สักหน่อยนะนี่ครับดูดีไหม กลมกล่อมสไตล์เต้าเจี้ยวนะหอมหวานน้ำซุปเนี่ยน่าจะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นอร่อยว่ะ นี่ร้านดังนะเนี่ยนี่ร้านดังนะนี่ครับ นี่รส คั่วพริกเกลือนะไก่ทอดCOOKKIMAO ร้อนมากทอดใหม่สดทุกออเดอร์นะครับไปครับ รสชาติอ่อนๆหอมอีกคำหนึ่ง ไม่อยากพูดเยอะอยากลองชิมมาโดนครับผม ไก่ทอดCOOKKIMAO Theprak ครับแล้วเราไปกินของหวานไหม
ไป
ไปครับไป โอ้โหมาเจอร้านที่แบบว่าเมื่อก่อนจะกินต้องต่อแถวแบบรอเป็นชั่วโมงอ่ะ
เราไม่กินหมูกระทะแล้วก็กินเสร็จได้กินพอดี
จำได้ว่าเราไปกินพานชัยตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็จะมีร้านขนมเบื้องเนี่ยผึ้งน้อยอยู่ติดกับร้านพานชัยหมูกระทะ
ใช่
มิชลินเนี่ยไม่รู้กี่ปีซ้อนแล้วโคตรอร่อยคือเมื่อก่อนเรากินเสร็จแล้วก็ต้องมันยืนรอเขาประมาณชั่วโมงนึงกว่าจะได้กินนะขนมเบื้องหวานผึ้งน้อยอย่างเด็ดไปกินเลยเดี๋ยวเราพาตะลุยกินของหวานกันนะ
ไป
หลังจากของคาวเสร็จกูตัดกระเพาะไหวไหมเนี่ย หมอบอกว่าต้องตัดแล้วมือตัดขาดีกว่า ไปครับ รวดเร็วทันใจครับไม่ต้องรอคิวเหมือนที่ช่องไอสี่นะนี่5 ชิ้น95 บาทอันนี้ใหญ่ๆอย่างนี้นะไปครับ
เหมือนเดิมไหม
เดิมไปแป้งอร่อยมากขอกินครีมหน่อย ความทรงจำมาเด็กมันกลับมาเลยอ่ะไปลุยไหมร้านอื่นไป
ไป
มาครับนี่ครับร้านโตโตเกียวครับมีอะไรบ้างครับเอาคัสตาร์ดนะเอาคัสตาร์ดสัก2 อันแล้วก็มีคัสตาร์ดฝอยทองเอาไหม
นี่เอานี่หมูสับไข่เค็มหมูสับไข่
หมูสับไข่หนึ่งไส้2ก็ได้แล้วก็ไส้กรอกไข่ไหม
ได้
ไส้กรอกไข่อีก2
อุ้ยมีเบคอนด้วยว่ะ
เบคอนหมูสับเพิ่มเบคอนให้หมดเลย
เมนูเขามีเยอะกว่านั้นนะ
โอ้โหโตเกียวเบคอนไม่เคยกินว่ะ
เมนูเขามีเยอะกว่านั้นนะ คุณดูในใบสิ
เอาเหรอ
มีนูเทลล่ามีกล้วย
อ๋อ
มีหลายอย่างอร่อยมาก
อุ๊ยอ๋อเขาเป็น advance เลยว่ะมี นิวทูล่ากล้วยหอมได้ครับเดินได้
อร่อยมาก
อารมณ์เหมือนพวกเครปแต่เป็นโตเกียวแทน
ใช่ใช่มีข้าวโพดชีสมีพิซซ่ามีอะไรเต็มเลยอ่ะแต่เรามากินของหวานใช่ไหมเราอะไรดี
นูเทลล่ากล้วย
นิวเทลล่าไหม
อ่าลองดู
เอานิวทูล่ากล้วย2 ชิ้น แล้วก็คัสตาร์ดข้าวโพด2 ชิ้น อุ้ยคือมันเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยเพื่อนๆ
ลองดูลองดู
แต่ลองดูแล้วกัน มาครับผมนี่ครับใครที่น่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะไส้กรอกอีสานครับนี่ร้านดังเลยนะเอา10 ลูกกลับบ้านครับ
มีหม่ำด้วยว่ะ
ไหน
หม่ำหมูอ่ะ
อ้าวมันหม่ำไม่ใช่เนื้อเหรอ
ตับหมูครับ
อ๋อหม่ำมันคือเครื่องใน
อ๋อ
ใช่ปะ เราเอาเป็นไส้กรอกอีสานดีกว่า10 ลูกกลับบ้านซื้อไปฝากนะ
ไป
โอ้โหแม่งตลาดคือเดินไม่ยังไงก็ไม่หมดนะวันหนึ่งอ่ะคือต้องเดินประมาณสักต้องมีเป็นเดือนอ่ะ
อืม
ก็คือเดินไปก่อนแล้วคุณชอบอะไรค่อยมาซ้ำนะ
ก็ดีกินไม่เบื่อแถวนี้มันทำได้ทุกวัน
เห็นไม่เบื่อ คนแถวนี้แม่งชิลเลยนะ
เออ
มาครับ มาครับ ของหวานที่ผมชอบแบบต้นๆเลยนะ ก็คือเนี่ย คือมันจะคล้ายๆไอมันเตอร์นะแต่นี่ไม่ใช่ละพี่หนุ่มของพี่หนุ่มปิดไปแล้ว อันนี้เป็นไอศกิโม ผมเห็นไม่ได้เลยเด็กๆผมชอบกินมาก เอาส้มแมนดารินครับ มาครับ แล้วก็สุดท้ายนะ ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่โซนนี้นะ ก็จะมีเมื่อกี้ที่เราขับผ่านมา มีท็อป แล้วก็มี KFC มีแบบมีร้านอาหารใหญ่ๆก็มีนะ แล้วก็นี่เลยครับ มีบ้านบอลด้วย เพื่อนๆที่มีลูกหลานเด็กเล็กแดงนะ ก็พามาทิ้งไว้ได้ 160 บาท คิดถึงมากเลยอันเนี้ย ดูดิ มันน่ากินเลย เย็นเจี๊ยบ โดยรวมเป็นไง
เยอะนะวาไรตี้ดีนะ
นี่ที่เรากินยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ได้
เป็นแค่ส่วนเดียว ร้านมีเยอะมาก ก็มีโซนของทะเลดอกไม้มีเต็มเลย
อืม
คือผมบอกเลยว่าใครที่บ้านอยู่แถววัชรพลรามอินทราสายไหมนะ มาได้เลยครับ Marketplace Theprak
ฝากท้องแล้วทุกวันอ่ะ
ได้ทุกวัน อย่าลืมนะ ไก่ทอดCOOKKIMAOก็ยังอยู่นะครับ ไปไหมคลิปนี้
ไปไป
เดี๋ยวไปเอาโตเกียวแล้วปิดคลิปนะ
ได้
ไม่ชิมโชว์นะ
อืม
ท้องจะแตกแล้ว โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับใครด้วยนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับ ฝากด้วยครับ ไก่ทอดCOOKKIMAOสาขา Theprak Marketplace ครับ